เออ
อยากจะถึงขนาดเปิดไก่เลยเหรอลาบว่ะ เฮ้ยหยกแดงหมด
โอ้
ไม่เตรียมพร้อมเลยว่ะ
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เมื่อวานก็กูแล้วนะวันนี้ยังมึงอีกเหรอ
มีคนตายไหมเนี่ย
เบนเบน
เอออยู่นี่
อุ๊ยตาย
นินจาบ้านตัว
โอ้ยตอน
ติดมันไม่ได้
นินจาบ้านตัว
ปั้นอีก10%ตายว่ะ
แม่ทัพแม่ทัพ
ตีโอ
มันบอกว่ากดรายงานกูจี เอ้าสะท้อนอีกแก
โอ้ยเบนจะเกิดช่วย
เอ้า
โอมมันต้องไปเสริม อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่โอมนี่หว่า
อื่นเลยเหรอ
นินจาบ้านตัว
เกิดอยู่เกิดอยู่
โอ้เชี่ยตัดคอน
เห็น
ไอ้เหี้ยกูเห็นพันวิ่งมากูนึกว่าไอ้โอม
ไอ้นู่นเปล่าไอ้เพี้ยนเปล่า
เออกูว่าคูณเบาจังวะ
เฮ้ยค้อน
สอด
แป้ง
อะ
แป้งเคลียร์บ้านตัว
ได้ได้
ตายแล้วชีวิตกู
ไอ้เหี้ยเราไม่ข้างด้วยสัตว์
แม่ทัพแม่ทัพเข้าบ้าน
ไอ้เดี๋ยวเตะให้ไอ้
วิ่งช้าไอ้เหี้ย
โอ้ซัปโปโรยิงผม60,000เลยเว้ย
แป้งพิมพ์ให้เบนหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบนล็อกไว้เบน
ไม่มีวิ่งวิ่งไวเหรอกิม
ไม่มี
โอ้แม่งโดนนูตุ๋ยฟรีว่ะ
ไม่ใช่ไปหน้าบ้านอืม
มีดาบอยู่ในบ้านตัว
กูเกิดแล้วมาแล้ว
อ๋อ
เป็นหมอให้หน่อย
มีพิษสวย
บ้านเกิดแล้วนะซ้ายมือ
เบนซ์หน้าบ้าน สวย
ปล่อยไอ้ปอยยิง
อะไรกูอยู่ในบ้าน กูเล่นกับหมอ
มันทำแดงกันอยู่มันทำแดงกันอยู่ เสร็จแล้วมั้ง
เอเทล
คะแนนตามมาเนี่ย
เกิดหมอมาฮิวหน่อยดิ
กลางเป็น
โอ้โหมึงติดพิษมามึงก็โดนกูดีสัตว์
เฮ้ยตาย
แกเหรอ
ปรากฏว่าไอ้ปอสะท้อน เอาปั้นหน่อยครับปั้นเกิดแล้วครับ
กูสวย
อยู่ครับ วงแดงเอกวงแดง
ดูเอาใครเล่นแค่นั้นแหละ
โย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  แต่กูเอาหมอเอง แต่กูเอาโพให้
อืม
เบนซ์แก้ให้เบนซ์แก้ให้
ยากิไม่ลงเหรอวันเนี้ย
ไม่ลง
ไม่ลง
โอ้โห
แล้ว
สะท้อนเหรอเนี่ย
แล้วก็ไม่บอกด้วย
เมื่อกี้นินสามตัวแม่งลุ้นเลยเฮีย
แล้วทำไมกูแข่งวะเนี่ยฮัลโหล
ดูฮารินแทะไอ้นี่ไว้อยู่พี่
บ้าวิ่งพ้นระยะมาไกลแล้วนะ
มันแช่ไว้นานแล้วอ่ะมันติด ไม่ใช่ต้อง12
เฮ้ย
บ้านมีดาบเข้าขวามือ
เดี๋ยวพี่เก
เดี๋ยวเกิด
สวยแยะ
หมดแล้วพี่
ปั้นมันตีปั้น
มันยังไม่
มันเกิดแล้วขวามือ
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ตีปั้นหน่อยเดี๋ยวเสือโซนปั้นก่อน
ตีแล้วค่ะ
ดับตายดับตาย
ปูโอ้โหปูไม่สะท้อนสวยว่ะ
มึงเล่นนอกเองเลยเดี๋ยวกูเล่นข้างใน
ธรรมดาพี่ธรรมดา
ไม่เวลาตายกูเกิดบ้านอยู่แล้วไง
แป้งปล่อยมันเลย ตีมันโดนยากเหรอ
มันมาเจาะแจ๊ลงคาน
เฮ้ย
อย่ามาตี
แจ๋
ก็มันมาตีแล้วมันติดบวก12
ตายตายสวย
ไปถึงมันเหรอ
ใช่ครับ
จะหมดเฮีย
ไอ้เหี้ยมึงไม่โบแล้วจะมาตีกูหรอปัด
นี่มันไปดู ไอ้กิมมากเปล่าวะมันเอากระบี่มาลงวอด้วยตัวหนึ่งวะ
กระบี่โง่
เกมกูแก้ให้อยู่เกมกูแก้ให้อยู่
มันกระบี่โนสองเลยนะเว้ยพี่
แล้วโนหนึ่งคือใครวะ
เอ้าแล้วหนึ่งก็คือไก่ไง แม่งมีอยู่สองตัว
ชื่อก็บ่งบอกอยู่เป็นโนหนึ่งอยู่หรอวะ
เอ้ามีกระบี่สองตัวในวอ
มา
ไม่ทับไม่ทับ
แม่งโนหนึ่งไงวะจะของไง
มีใครเล่นกระบี่ได้เท่าผมอีกวะพี่
เออไม่มีแล้วโหดสุดแล้วเนี่ย
จริงก็จริง
เพราะว่ามันมีผมคนเดียวไง
มีใครช่วยไม่ทับหน่อยดิโป้อยู่ปะ
ก็จริงก็
ตายอยู่พี่
นูฟรีอยู่
ผม เกิดแล้วผมเกิดแล้วเดี๋ยวพี่ให้
ช่วยตีเอเทลอยู่
โอเคตีเลย
ฟันเกิดขวา
กำลังไป
แป๊บสหายแป๊บ
ในบ้านมีพวก
มันปั้นเกิดนะครับปั้นเกิดนะ
โอ้ยโอ้ยแบบว่า
โดนทอน
ลาก็
ได้
อุ้ยเฮียกูเลี้ยวก่อนไอ้สัตว์กูแตก
โอ้โหธนูแม่งซอยกูยับเลยควย
เหมือนกูเดินเข้าไปข้างสุดท้ายไม่มีวิ่งไอ้เฮีย
เอ้าเฮียไม่ตายเฉย
โอ้พี่
อยู่ดีโดนสะท้อน
เฮ้ย
ปิดไว้หน่อยดิตรงเนี้ยเออสวยโอ้โหกูบวก12
โอ้โห
โอ้โหเพียบเลยว่ะ
นูโคตรเยอะพี่
นูมัน3-4 ตัว
เฮียโดนบวก12อีกไอ้สัตว์ไม่งั้นปัวตายได้อีก
อุ้ย
ได้เลย
ทอน
เจียว
มาเด้เอานี้หน่อยนี้หน่อย
แก้ให้พี่ผมพิษ
คิรินในบ้านคิรินในบ้าน
โอ้ตายว่ะตายหมู่เลย
เยอะแดงหมด
เออแดงหมดดี มานำ500นะ
กำลังไปแป้งปิดตัวหลังหน่อย
เธอเธอได้สวย
อะไรกูหมดหรือเปล่าทำไม
โอ้มึงร้อนเลยสัตว์
หม้อกำลังโล้น
อันขวามือ
ทุกอย่างแต่
เฮ้ยขวาขวาพี่จ้าขวาหน่อยเออพี่สวย40,000ว่าชาติ
โอ้โหตัวสะท้อนไอ้เหี้ยกูวิ่งออกมาไอ้สัตว์
ไปด้วยโดนลุมไปด้วย
หมอตัวนี้ไม่ตายเหรอ
โอมแก้ให้
แม่งกว่าจะตายแม่งยืนเป็น
ไม่ทันแล้วดิตายก่อนเซ็งว่ะ
เฮ้ย
โดนนินหมุน
ไอ้ซายูรินี่มันเป็นของอัสท้อนหน้าแหก
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้เอกข้างนอกมันเยอะจัดว่ะ
เยอะเกินพี่ผมยืนไม่ได้เลย
นูสองตัว
ช่วยโยเบนช่วยโย
เข้าบ้านไม่ได้เนี่ยตอนนี้
มันเป็นของใครไม่รู้
แป้งเล่นหลามใช่ป่ะแป้ง
หนูผมเก็บหมดแล้วหนูผมเก็บหมดแล้ว
ใครเล่นหลามอ่ะ
แป้งเล่นแมวค่ะ
ทำไมวันนี้หลามมันไม่เข้ามาตีหมอเลยวะ
เข้าไม่ได้พี่แรงโดนดัก
ไอ้ใหม่เล่น
อ๋อโอเคกูไม่ถามต่อละไอสัตว์
เฮ้ยพี่ใจเย็นโดนดักอ่ะมันเข้าไม่ได้อ่ะ
อุ้ยตายแล้วมั้ง
ยังใหม่เข้าใจว่าพวกมึง
มันเกิด
ตายแล้ว
ไร้หนทางขนาดต้องปั๊มไก่เลยไอ้เหี้ยสมเพชจัด
มันเอาไก่ตัวไหนมาพี่
ซายุริไง
จะทำอ่ะเออธนูใช่ป่ะ
แม่
แม่
แม่พี่แม่โง่
เบนกูกำลังไปเพื่อน
อุ้ยสะท้อน
โอ้ยตายเลย
ไม่มีใครถ่าย
ไม่ทับมาว่ะ
เลยด่าเลย
วิ่งเอาไงดีวะล่อมาล่ออยู่อ่ะ
ล่อเอาหนูมายิงแล้วเอาหนูมายิงแล้วเอาหนูมายิง
เฮ้ยสะท้อนไปแล้วธนู
วิ่งหมดวิ่งหมด
โดนดิโดนดิโดนดิ
โดนดิแม่ทัพเหรอไอ้สัตว์
โดนดิมึง
อุ้ย
ล้อหลอกเหรอไอ้สัตว์
ไม่รับไม่รับตรงกลางโอ้ย
วิ่งหมดอ่ะ
ไปกินกูล็อกหัวให้อยู่แก้ไว้ให้อยู่รัว
โอ้เฮียไม่ไหวอ่ะ
พี่ปั้นเกิดปั้นเกิดซ้ายอ่ะ
ๆได้กำลังไป
โอ้แม่งมาบานเลย
แมววิ่งออกมาเลยเหรอวะแมว
อ้าวอ๋อวิ่งตามได้
ตายแล้วครับตายแล้วไม่ต้องมา
อ๋อหมายถึงพี่ตายแล้ว
เกิดหมอหน่อยเกิดหมอหน่อยครับ
มันตายมันตายใช่ป่ะพี่เจียว
ก็เลยมาแท็กไว้ที่
เอาเนี่ยตาย
เมื่อกี้เพิ่งเดินมาทำข้างนี้ข้างหมดอีกแล้วเหรอวะ
ค่อยไปเอาให้มันตอนนี้
โอ้ช่วยหน่อยตรงปั้น
แป๊บนึง
ฮัลโหลลูกกระโปเดไอสัตว์บางมึงยิงกูฟรีเกินไปแล้วแม่เย็ดไอสัตว์
โอ้ยอะไรวะ
พี่ต้องการองครักษ์เวลา
เฮ้ย
ได้ดิ
ได้ดิอยู่ใกล้ๆพินไว้แล้วกัน
เดี๋ยวผมไปเรียกจ่ามาให้แบบ
ได้
เออ
เรียกอาจารย์แมนได้ป่ะเรียกอาจารย์แมนมาได้ป่ะ
ปั้นเกิดนะครับปั้นเกิดฮัลโหล
มาลงนะอ่ะ
เออเอามาลงนะหน่อย
โอ้มึงกว่าจะตายสัตว์ตีร้อยสกิล
น้าดาบเหรอน้าดาบทองเหรอ
ง่ายนะดักทองพี่
ช่วยยิงช่วยยิงดาบช่วยยิงดาบ
แป๊บกูช่วยโกยิงอ่ะห้องในบ้านอยู่
ไอ้เหี้ยเออ
ตามไปช่วยยิงอยู่เบน
สวยดิแจ็คอย่างเงี้ย
หลุย
easy
หรือว่ามันมาล้อเรา
แม่ลงเหรอ
เดี๋ยวผมเป็นองครักษ์พี่เอง
โอ้พินเข้ามาสองตัวสามตัวเอาสักตัวเออสวยสวย
ผมไม่เจอสวยโอม
แจ็คบังไว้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 
นั่นไง
ดีวะ
โอ้โหโคตรดี
รีบข้างรีบข้าง
แจ็คแกกู
โอเค
สวยโอม
นอนไป
โอ้ย
เขาตายแล้วพี่เอก
นอนไป นอนไป
แมวดองไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแต้มโดดมาเกือบ20ตัวพี่เอกไปไหนวะ
มันเกิดกูหลับตามมึงดิรอเหี้ยอะไร
กูไปช่วยเบนซ์ก่อนแป๊บนึง
เมื่อคืน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไวไวได้ละ
ไอ้
อู้ฮีลินไป
ตายตายพี่ดินตาย
ครับเดี๋ยวยังไม่ว่างลูก
หมัดเข้ากูหมัดเข้ากูวงแดง
ไอ้เหี้ยตายหายก่อน
มีใครเป็นลินนะ
ครับมึงส่งรูปอะไรมาให้กูอ่ะ
เว้นไปนี่
กูจะถ่ายรูปให้ดูเฉยว่ากูกินข้าวอยู่ แต่ว่า
อ๋อมันเหมือนห้องน้ำมากนะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงนะ
กูกินข้าวในห้องน้ำเลยเดี๋ยวนี้ปั๊บ
มันเหมือนห้องน้ำมากเลยนะเพื่อน
แป๊บนึง
เออ
เอกช่วยอยู่เอก
ตายแล้ว
โอ้โหบวก12ไอ้สัตว์กูวิ่งเข้ามาเว้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยโดนธนูถาโถมจัด
ไอ้พวกเราอ่ะเวลาที่เรียกชื่อใครอ่ะคนนั้นจะตายทันทีนะเว้ยพี่
อ้าวไป
สาบ
อ้าวกูว่าไปด้วย
ไม่ได้ปิดเสียง
ปิดเสียงทำไม
กระโดดเข้าไปอย่างหล่อไอ้สัตว์เอ้ยบวก12
บ้านแตกนะ
นินที่โดนพินตีตายคือนินที่สวะ
เอ้ยอย่าไว้โอ้ดิวะ
น้อย
มีว่ะ
แล้วบ้านหน่อยกูไม่แดงกูกันไม่อยู่
เออไอ้เหี้ยแล้วท้องผิด
สวยสวยแข่งกวางน้อยสวย
โดนบวก12
เก็บหมดพี่ตรงนี้เหมา
หมดที่อะไรเหลืออยู่นะมึงไม่เห็นในบางยิงเหรอ
โอ้ยมันไม่หมดมันไม่ไหวแล้วมันวิ่งมันหมดอ่ะพี่ได้แค่นั้นแหละ
ขออนุญาตวิ่งล้อหลอกก่อน
ล้อหลอกกันเหรอ
เออวิ่งล้อหลอกกัน
ไอ้ยแมวเอาแมวสวย แมวสวยมาก
นะล้อหลอกธนูไปสามตัว
มัน
ไม่ต้องเกิด
เกิดขวา
ไม่ต้องเกิดหมอนะ
เออไม่ต้อง
โอ้ยตาย
เออไม่เกิดละ
เก็บปั้นเนี่ย
โอ้โห
เก็บปั้น
18,000ไม่ตายเว้ยอย่างวะ
เออชนะสบายสบาย
นี่เปิดไก่แล้วเหรอวะเฮียเอ้ยสมเพศ
คนก็เยอะกว่าไอ้เหี้ย
พอไม่มีกูชนะเลยเหรอวะ
ไม่มีใครอัดคลิปเหรอ
โอเคจริง
มันโดนพินปูนลงหน้าทองมาดิ
เฮ้ย
สวัสดีจ้า
หน้าเปล่า
เออ
อ้าวปั๊บไหนว่ากลับไม่ทันอ่ะ
เอ้านี่เห็นกูทันเหรอ
อ๋อ ไม่วอเหรอปั๊บ
เออ
ทำไมเป็นคนอย่างงี้วะ
ก็คนทำงานน่ะเนอะ
โอ้เฮียหมุนมันแทงเฮียโปรตอนช็อตท้ายสัตว์ไอ้บัวจบก่อน
ชนะปะ
ชนะดิ
ไอ้แปลงไม่ลงหรือเปล่าวะ
แล้วเรามา4-5 พันนะ
ก็จริงนะ
ไอ้เหี้ยผมแบกสกอร์อยู่ที่หนึ่งที่สองทุกวันแม่งบอกผมเป็น
ซายุริ